งัด
ย่างมาทางนี้เด้อ ขี้อยู่
โอ้ เข้ามา
ขี้อยู่
มาแล้ว มาแล้ว อย่าปาก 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 เออ อย่าปาก อย่าปาก ย่างมาไกลละ โอ้ย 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 คนกะหลาย พี่น้อง โอ้ย คันสั่นแล้วสิบ่แดงสวยเลย
สองตุ่มสวยๆ เลย
ค่ะ ขอนใหม่เด้อ
ขายาวครับ
มุมหลอดเก็บ
แม่โปเพิ่นขึ้นทั้งพี่
อุ้ย ขาแม่ พี่น้อง
ขาอ้วนๆ อีกแล้วครับมื้อนี้
อุ้ย ไป เอาทางพุ่น
อุ้ย กำลังงามเลยครับ เสียทีแต่มีสองดอก
แม่โปมัน แม่โปมันแท้ๆ เลยตาเพ็ง สองดอก
งามคักเลย
แม่โปเลย อุ้ย
ขายาวคัก
ทันได้สุดอยู่ อุ้ย
หัวหมู่ใหญ่ๆ เบิ่งเด้เนาะ จังซี่ มามันจุ่มนี่อีกเจ็ดดอกครับ บ่พอหมู่ใหญ่คือเพิ่นเลย
หมู่ส่ำนี้หลายหมู่หลายดอกคือกัน
แม่น เฮ็ดแต่หมานเรื่อยๆ หมู่เพิ่นเอาหม่องเดียว 100 ดอกนี่แล้วก็มัน
เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมีโอกาสพ้อ 100 ดอก เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นก็สิให้อยู่ เหลือตาเพิ่น โอ้ หมู่น้อยแท้ อี
ขายาวสังหลางเลย
กำลังสวยเลย ประเทน ประเทน มา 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 มา
เอาอีกแล้ว
หัวกระสุน หัวกระสุนเร็ว
ๆ มื้อนี้หมานหัวกระสุน เริ่มแรกเลยพี่น้อง โอ้ย ประเดิมด้วยหัวกระสุนเลย
หัวกระสุน
เอ้า สวัสดีพี่น้องก็ดอกเห็ดนี่แหละครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน โอ้ย พ้อเห็ดตูมเลยสั่น ว่าบ่ถืกพี่น้อง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เอฟซีสุผู้สุคนเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าแหละจ้ะ เข้าป่ามาตามล่าหาเห็ดปวก มื้อนี้บ่ได้เข้าโซนดงดังเด้อ
เปลี่ยนหมาย
เปลี่ยนหมายเข้าโซนบ้านผือ
เข้ามากับหมานเลยพี่น้อง
แม่นจ้า
ไปครับ เข้ามาแล้วลุ้นเป็นกำลังใจ
ออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง
เป็นกระยาดเบิ่งมื้อนี้
บ้านผือออกแล้ว
มื้อนี้สิหมานได้เต็มตาบ่ ที่แน่ๆ หมานแล้ว หมู่แรกแห่งหมานครับ หัวกระสุนเลยงามๆ อุ้ย นี่ครับ หัวกระสุนอีกแล้ว หัวกระสุนอีกแล้ว
กำลังออก
ลุยเลย ได้เวลาลุยแล้วครับ
เอา
งามๆ เลย
หมานล่ะ
ประเดิมหมู่แรกกับหัวกระสุนงามๆ เลยครับ
อุ้ย
ขาอ้วนๆ อีกแล้ว
อุ้ย งัดก่อน งัดก่อน ทั้งงัดเลยเด้อพี่น้อง ทั้งงัดแล้ว งัดพี่น้อง งัด เอา อุ้ย
ส่งคือแล้ว มื้อนี้ส่งคือแล้ว ประเดิมขาอ้วนๆ อีกแล้วครับ
ขาใหญ่คัก อุ้ย
พาพี่น้องมาสำรวจโซนบ้านผือ
แม่น แต่ละดอกแต่ละขา
สะออนขาอ้วนๆ อีกแล้วครับมื้อนี้
จ้ะ
สุดยอด ช่วงนี้ขาแฮงบ่ทันหวิด หัวก็ยังบ่ทันหวิดดินอยู่ครับ
เอามือลูบเห็นเอา แต่ละดอกแต่ละจูม
หัวกระสุนสวยๆ ประเดิมหมู่แรกแหกหมาน
ว่าแต่สิขายาว ขาบ่ยาวปานใดเนาะ
ขาสั้นๆ อ้วนๆ
ออกใหญ่เนาะ ได้ออกมาจุ่ม นี่คือหลังดำของแท้แล้ว คนหัวเห็ดปวกออกเข้ามาหลายหลายพี่น้อง คนหลายแฮงมื้อนี้ ออกใหญ่ๆ โอ้ ขาแม่
ตัวนี้ขายาวขึ้นมาหน่อย
ไปทางพี่ ทางพี่ ทางพี่ ฮากไม้ก็พอฮากไม้ งาม
ย่างมาทางนี้เด้อ ขี้อยู่
โอ้ เข้ามา
ขี้อยู่
มาแล้ว มาแล้ว อย่าปาก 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 เออ อย่าปาก อย่าปาก ย่างมาไกลละ โอ้ย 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 คนกะหลาย พี่น้อง โอ้ย คันสั่นแล้วสิบ่แดงสวยเลย โอ้ กรอบคัก ดอกสุดท้ายของหมู่นี่ล่ะ ขาหักใหม่ นี่
สองตุ่มสวยๆ เลย
ค่ะ ค่ะ ขอนใหม่เด้อ
ขายาวครับ
มุมหลอดเก็บ
แม่โปเพิ่นขึ้นทางพี้
อุ้ย ขาแม่ พี่น้อง
ขาอ้วนๆ อีกแล้วครับมื้อนี้
อุ้ย ไป เอาทางพุ่น รอด ห้อยเดียว มดกะหลายพี่น้อง เอาสองดอก มดหลายแฮง มดคันดำเนาะ
มดคันดำหน่อย
เออ เออ กัด กัดดี เฮ้ย เป็นกำลังออกกะมดกะหลาย โอ้ย แต่ละดอกแต่ละเงา โอ้ เออ ห่วย
หมู่นี้บ่ใหญ่ครับ เก้าดอก แต่ว่าท่านหาดีอยู่ครับ
มดก็พอมด เหนียว เหนียว
เป็นบานนิดหน่อย
กำลังออก ตัวเพิ่นสิขึ้นใหม่ก็มีเลยนี่ เอาตั้งพี่ก่อน ตั้งพี่
มันนี่ถือพ่นน้ำดินเหนียวเนี่ยจังหน่อย
แม่น นี่เป็นเหนียวนำเนาะ ดังก่อน โอ้ คันว่าเอาเห็ดปวก เอาใจห่อนก็หัก เอ้ย แต่ละดอก แต่ละจุ่ม โอ้ นี่ หาอีกตาเพ็ง เห็นบ่
แม่โป้บ่หม่องนี่คือมีดอกเดียว ดอกเดียวเหลือเครื่องเดียวนำ อุ้ย กำลังงามเลยครับ เสียทีแต่มีสองดอก
แม่โป้มัน แม่โป้มันแท้ๆ เลยตาเพ็ง สองดอก
งามคักเลย
เป็นแม่โป้เลย อุ้ย
ขายาวคัก
ทันได้สุดอยู่ อุ้ย
หัวหมู่ใหญ่ๆ เบิ่งเด้เนาะ จังซี่ มีสามครับ หมู่นี้บานห้าดอกครับ <laughs> หมู่บ่ใหญ่
คือน้อยเนาะ
ดอกก็แตก
ขึ้นบานแล้วที่นี่ บ่ถนัดตาเพ็ง เฮ้ย หมู่ใหญ่เบิ่งเด้เนาะ
จังได๋ออกจังซี่ ยังบ่มีหมู่ ปวกขาวใหญ่ครับ สามดอก แม่โปบ่ เผิ้งตองกำลังตูมงามๆ ครับ สามตูม มาหมานจุ่มนี่อีกเจ็ดดอกครับ บ่พ้อหมู่ใหญ่คือเพิ่นเลย
หมู่ส่ำนี้หลายหมู่หลายดอกคือกัน
แม่น เฮ็ดแต่หมานเรื่อยๆ หมู่เพิ่นเอาหม่องเดียว 100 ดอกนี่แล้วกอมัน
เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมีโอกาสพ้อ 100 ดอก เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นก็สิให้อยู่ เหลือตาเพิ่น จีบขา
ขายาว
ขายาวแฮง อุ้ย ขายาวแฮงหมู่นี่ โอ้ หมู่น้อยแท้ อี
ขายาวสังหลางเลย
กำลังสวยเลย
ดอกบ่มีหมู่มีกองเลย ดอกเดียวโดดๆ
แม่โป ดันขึ้นบ่ได้ มันข้าง
หมู่เพิ่นสี่ดอกครับ
หมู่ใหญ่เนาะ
สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ เลาะมาเรื่อยๆ เข้าป่านั่นออกป่านี่ ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้มาจบคลิปอยู่เฮือน มาใส่พระธาตุให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้จบคลิปอยู่ป่า มาขูดขาเบิ่งงามๆ ครับ มื้อนี้ก็หมานหัวกระสุนอีกคือเก่าครับ หัวกระสุนงามๆ ยังมีหมู่บานอีก นี่ก็ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่งครับ คนสิหลายแต่เฮาก็หมานอยู่ ป่าแตก ถือว่าออกทุกป่าครับ เข้าป่าใดก็หมานไผหมานมัน ถือว่ายังได้อยู่ครับ ตัวบานก็มี ตัวตูมก็มี ไปเลาะได้ทุกป่าเลยครับ สายเห็ด ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับญาติมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ถือว่าหมาน บ่ได้เต่าป่ามาเฮือน <laughs> ได้งัดทั้งงัดอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้ออื่นนี่พาพี่น้องไปเลาะโซนใด ตามเห็ดปวกคือเก่าแล้วครับ แต่เบิ่งแต่โซน เลาะไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาจบคลิปอยู่เฮือน
แม่นจ้ะ
เลาะมาเรื่อยๆ มาอยู่
มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะ
เลาะมาไกลบ้านแล้วก็เลยล่วงเลยครับ บ่ได้จบคลิปอยู่ป่า ถือว่ามาอีกมื้อหนึ่ง